มาดูสมบัติต่อไปที่น่าสนใจกันและใช้บ่อยมากๆเลยคือเส้นขนานและมุมแย้งค่ะ มุมแย้งหลายคนอาจจะรู้จักแล้วบางคนยังไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นเรามาดูกันก่อนว่าหน้าตามุมแย้งเป็นยังไงนะคะ แต่พี่อยากบอกไว้ก่อนว่าตั้งแต่ที่เราเรียนมาเนี่ยอย่างเช่น มุมภายในข้างเดียวกันบนเส้นตัดมุมแย้งเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะบนเส้นขนานนะ เส้นที่ไม่ขนานเนี่ยก็มีมุมแย้งได้มีมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดได้เพียงแต่ถ้าเป็นเส้นขนานเนี่ยมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันเป็น180อันนี้เราต้องแยกให้ออกนะเพราะบางคนจะคิดว่าเฮ้ยมุมแย้งต้องมีแต่บนเส้นขนานไม่นะคะอย่างรูปนี้เห็นไหม หน้าตาเนี่ยดูไม่ค่อยเป็นเส้นขนานเลยอันนี้เอียงออกมาเยอะกว่านะคะแต่เขาก็มีมุมแย้งเหมือนกันเนาะทีนี้มุมแย้งในภาพแบบนี้เนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไง สังเกตนะคะภาพจะคล้ายตอนแรกที่เราเรียนมุมภายในข้างเดียวกันมากคือเรามีเส้นขนาน2เส้นใช่ไหมแล้วระหว่างเส้นขนานเนี่ยเรามักจะเรียกมันว่าภายในใช่ไหมคะส่วนฝั่งด้านนอกเนี่ยของเส้นขนานเราก็เรียกมันว่าภายนอกเนาะ พี่ขอโน้ตเพิ่มไว้หน่อยทีนี้ไอ้เส้นขนานคู่นี้เนี่ยเขาก็มีเส้นตัดเกิดขึ้น เรื่องที่แล้วเนี่ยเราดูมุมเป็นคู่ๆแบบนี้ค่ะ1กับ2เนี่ยเราเรียกมันว่ามุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดใช่ไหม3กับ4เนี่ยก็เป็นมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดมุมแย้งเองเนี่ยก็ใช้มุม4มุมนี้ค่ะแต่เขาดูคนละคู่กัน ดูคนละคู่กันเขาจะดูเป็นคู่นี้ค่ะคู่1และ4สังเกตว่าคู่1และ4ลักษณะเป็นยังไงคะ1เลยนะอยู่คนละฝั่งของเส้นตัด1เนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายของเส้นตัดใช่ไหมคะแต่4เนี่ยอยู่ฝั่งขวา เห็นไหม อีกลักษณะหนึ่งนะคะมุม2มุมนี้จะไม่ใช่มุมประชิดกันเข้าใจคำว่ามุมประชิดไหม มุมประชิดเนี่ยหมายถึงมุมที่ติดกันอย่าง1และ3เนี่ย2อันนี้เขาเรียกว่ามุมประชิดใครไม่รู้จดไว้นะคะ1และ3เราเรียกว่ามุมประชิดนะแต่1กับ4เนี่ยไม่ใช่มุมประชิด ถ้าเราลากสายตาดูเราจะพบว่า1และ4เนี่ยมันเป็นมุมที่อยู่คนละฝั่งและมีลักษณะเยื้องๆกันพี่จะชอบใช้คำว่าเยื้องๆกันจริงไหมมันดูเยื้องๆกันนะคะแบบนี้เนี่ยแหละเราเรียกมันว่ามุมแย้ง แต่ในภาพนี้เนี่ยมีมุมแย้งแค่1และ4จริงหรือเปล่าอันนี้จดลงไปด้วยนะที่ว่างๆตรงนี้จดไปด้วยนะคะมุมแย้งนะ โอเคทีนี้ในภาพนี้หนูคิดว่ามุมแย้งมีแค่1และ4จริงหรือเปล่า มีอีกมุมหนึ่งไหมนะคะมีคู่หนึ่งไหมที่เป็นมุมแย้งเหมือนกัน มี2และ3ก็เข้าข่ายเหมือนกันนะคะอยู่คนละฝั่งแล้วก็ไม่ใช่มุมประชิดด้วยแล้วมันก็อยู่เยื้องๆลักษณะอยู่เยื้องๆกันแบบนี้เห็นไหม2และ3เองเนี่ยเขาก็เป็นมุมแย้งเหมือนกันนะคะ ทีนี้แล้วถ้าเป็นเส้นขนานเนี่ยมุมแย้งเนี่ยมันจะมีลักษณะยังไงก็มาดูทฤษฎีบทตรงนี้พี่เขียนไว้ตรงนี้ กลมกลืนกับอันอื่นมากนะคะก็ไฮไลท์เพิ่มนิดนึงละกันหนูจะได้เห็นนะคะว่า มันอยู่ตรงนี้ ถ้าเส้นตรง2เส้นนะคะขนานกันและมีเส้นตัดแล้วมุมแย้งมีขนาดเท่ากัน ของพี่บนจอจะมีแค่ทฤษฎีบทเดียวใช่ไหมของเราจะมี2อันเพราะว่าบนจอพี่ตกไปนะคะจะต้องมีบทกลับของมันด้วยคือถ้า มุมแย้ง มีขนาดเท่ากัน แล้ว เส้นตรง คู่นั้น ขนานกัน เอ๊ะทำไมเดี๋ยวพี่ก็เขียนแบบถ้าแล้วเดี๋ยวพี่ก็เขียนแบบก็ต่อเมื่อนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีถ้าแล้ว2อันที่เป็น เป็นประโยคเงื่อนไขแบบนี้ปกติกับเป็นบทกลับนะคะ2อันนี้อันนึงเป็นเงื่อนไขอันนึงขอโทษค่ะ2อันนี้เนี่ยอันนึงเป็นประโยคเงื่อนไขอีกอันนึงเป็นบทกลับไปประโยคเงื่อนไขนะคะเราสามารถเขียนยุบสั้นๆได้โดยใช้ก็ต่อเมื่อ เราจะเขียนสั้นๆนะคะประโยคเดียวโดยใช้ก็ต่อเมื่อเชื่อมไปเลย ก็อยู่ในเรื่องการให้เหตุผลนั่นแหละโอเคพี่ก็เอามาหลากหลายนิดนึงนะคะ ก็ ข้อนี้อยากเขียนเป็นก็ต่อเมื่อไหมเดี๋ยวฝึกเขียนนิดนึงว่าเขียนสั้นๆเป็นยังไงเพราะว่า อันที่เป็นมุมภายในพี่ให้เป็นแบบก็ต่อเมื่อใช่ไหมคะ งั้นอันนี้ถ้าอยากเขียนยุบเป็นก็ต่อเมื่อก็ทำได้เหมือนกันข้อดีก็ต่อเมื่อคือหนูสามารถเขียน2อันนี้ให้เหลือประโยคเดียวได้ แต่มันมีเงื่อนไขนะว่าแบบไหนถึงจะเป็นก็ต่อเมื่อได้นะคะก็อยู่ในเรื่องการให้เหตุผลนะพี่ย้ำหลายรอบเลย โอเค อันนี้เขียนยุบเป็นก็ต่อเมื่อนะคะเมื่อ เส้นตรง เส้นหนึ่ง ตัด เส้นตรงคู่หนึ่ง เส้นตรง อุ้ยตอนหนูหาย เส้นตรงคู่นั้น ขนานกัน ก็ต่อเมื่อ มุมแย้งมีขนาดเท่ากัน โอเค สองอันนี้ มีความหมายเท่ากับฝั่งขวาอันเดียวนะคะ ทันไหม ทันเนาะก็เอามาให้ดูสลับกันตอนที่เป็น มุมภายในข้างเดียวกันเนี่ยพี่ให้แบบก็ต่อเมื่อมาแล้วก็เขียนแตกเป็น2ท่าแล้ว2ประโยคท่าแล้วนะคะอันนี้เป็น2ประโยคท่าแล้วแล้วมาเขียนเป็นก็ต่อเมื่อบ้างเนาะฝึกหลายๆแบบนะคะทีนี้เราลองเอามาประยุกต์ใช้จริงกันไหม ว่าเฮ้ยดูยังไงตอนนี้เนี่ยเป็นอันที่3ที่เรารู้แล้วนะเรื่องเส้นขนานตอนแรกที่เราเรียนทวนนิดนึงคือเป็นเรื่องระยะห่างใช่ไหมคะถ้าเป็นเส้นขนานกันระยะห่างเท่ากันหรือถ้ามีระยะห่างเท่ากันเส้นตรง2คู่นั้นก็เป็นเส้นขนานทวนผ่าน2นะคะถ้าเส้นตรงคู่นั้นขนานกันก็จะมีมุมภายในบนข้างเดียวกันเส้นตัดรวมกันได้180หรือพูดกลับกันได้ว่าถ้ามุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมได้180เส้นตรงคู่นั้นก็จะขนานกันอันที่3นะคะเป็นมุมแย้งถ้าเส้นตรงคู่นั้นขนานกันมุมแย้งมีขนาดเท่ากันนะคะเท่านะใช้คำว่าเท่ากันเลยหรือพูดกลับกันได้ว่าถ้ามุมแย้งมีขนาดเท่ากันแล้วเนี่ย เส้นตรงคู่นั้นจะขนานกันนะคะทีนี้การใช้เนี่ยก็เหมือนกับมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัด ดูมุมแย้งแค่มุมใดมุมหนึ่งก็ได้ถ้าจะตรวจความขนานนะคะ มาดูตัวอย่างจริงกันข้อที่1เนี่ยเขากำหนดให้เส้นขนาน AB เอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD นะคะจงหามุม1และ2เนาะ สังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อนี้เนี่ยสามารถใช้ได้2วิธีนะ1เนี่ยหนูสามารถใช้วิธีดูว่าไอ้นี่ได้ค่ะ มุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดดูนะรวมได้180เนาะก็เป็น126บวก1บวกมุม1นะคะเท่ากับ180ใช่ไหม หนูก็คิดมาว่ามุม1เนี่ยเป็นเท่าไหร่คิดเลขสมการปกติแต่ว่าข้อนี้เนี่ยถึงแม้จะทำแบบนั้นได้นะคะแต่ว่าเราอยู่ในเรื่อง มุมแย้งพี่ก็เลยอยากให้ใช้มุมแย้งนิดนึงนะคะสังเกตว่ามุม1เนี่ยมันไปแย้งกับใครเอ่ย มันไปแย้งกับมุม54นะคะข้อดีของมุมแย้งคือมุมแย้งเนี่ยมันเป็นทฤษฎีบทเกี่ยวกับการเท่ากันเลย มันไม่ต้องคิดเลขเยอะเท่าไหร่เนาะแสดงว่ามุม1เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ทันทีคะ54เนาะ อันนี้คือคิดด้วยมุมแย้ง คิดได้มุมแย้งทีนี้ลองคิดด้วย มุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดสิว่าเฮ้ยมันจะได้54จริงเปล่าไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนต้องได้เท่ากันนะคะ มุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัด รวมกันเท่ากับ180เนาะ หนูจะได้ว่ามุม1บวก126องศาต้องเท่ากับ180องศา มุม1เนี่ยเลยเท่ากับ180องศาลบ126องศา มุม1มีค่าเท่ากับ54องศา ไม่ว่าจะทำวิธีไหนต้องออกมาเท่ากันเสมอนะ ถ้าไม่เท่ากันก็หนูอาจจะคิดเลขผิดหรือมีความเป็นไปได้นิดนึงว่าโจทย์ข้อนั้นอาจจะผิดก็ได้ ก็เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตรวจสอบกันด้วยนะคะ อ่ะ อันเนี้ยคือตัวอย่างหนึ่งของการใช้ทฤษฎีบทนะ ลองดูตัวอย่างที่2บ้าง เขาให้เส้นตรง AB และเส้นตรง CD นะคะ เขาให้ตรวจสอบว่า2เส้นตรงนี้มันขนานกันหรือไม่ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งในการใช้ทฤษฎีบทเนาะ ซึ่งเราใช้ได้หลายแบบนะคะ จะตรวจจากระยะห่างก็ได้ มุมภายในก็ได้ หรือมุมแย้งก็ได้ อย่างข้อนี้เขาให้ข้อมูลมาเป็นอะไรคะ มุมแย้งกันนะคะ มุมแย้งกันเนาะ สังเกตว่ามุมแย้งตรงนี้มีขนาดเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเอาพี่ขอเติมชื่อนิดนึงเนาะ มันจะได้อ่านง่ายๆนะคะ P Q เนาะ เราจะได้ว่า AB ขนานกับ CD เหตุผลเพราะอะไร เพราะมุมแย้งมีขนาดเท่ากันเนาะ ถ้าอยากอ่านชื่อมุมให้เขาหน่อยก็ได้ เขียนชื่อมุมนิดนึงว่ามุมแย้งที่เราดูเนี่ยคือ APQ APQ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่มุม 111 องศา ไปเท่ากับ PQD 111 องศาเหมือนกัน เสร็จแล้ว โอเค อ่ะ หนูได้อันที่3แล้วก็คือมุมแย้งนะคะ เดี๋ยวไปฝึกใช้จริงกันนิดหน่อยนะคะ อาจจะมีคนสงสัยว่า เอ๊ะ เราจะได้ฝึกโจทย์รวมๆเมื่อไหร่ ก็เดี๋ยวรอเนื้อหาเส้นขนานให้จบก่อนแล้วค่อยฝึกรวมทีเดียวว่า เอ้ย เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงหรือเปล่า